สวัสดีครับ เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็ผู้บริหารรวมทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ มาตรฐานที่สามตัวบ่งชี้ที่สี่นะครับ ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งในตัวบ่งชี้นี้นะครับ ประเด็นพิจารณาที่เราจะ มีการติดตามและประเมินผลก็คือประเด็นพิจารณาที่สี่นะครับ ว่าด้วยเรื่องของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ มีความต้องการที่มีความต้องการพิเศษนะครับ ได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้ก็จะมีอยู่สามประเด็นย่อย ด้วยกันนะครับ ประเด็นย่อยที่หนึ่งก็คือการเด็กพิการเรียนรวม ประเด็นย่อยที่สองก็คือเด็กด้อยโอกาส ประเด็นย่อยที่สามคือเด็กที่มีความสามารถพิเศษนะครับ ทีนี้เรามาดู รายละเอียดในแต่ละประเด็นนะครับ ในส่วนของประเด็นย่อยที่หนึ่งนะครับ เด็กพิการเรียนรวมนะครับ ในส่วนของเด็กพิการเรียนรวมเนี่ยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับ เด็กพิการเรียนรวมในที่นี้ก็หมายถึง เด็ก พิการทั้งเก้าประเภทนะครับ ตั้งแต่บกพร่องทางการเห็น การได้ยิน สติปัญญาร่างกาย การเรียนรู้ การพูด แล้วก็พฤติกรรมนะครับ ตลอดจนไปถึงนะครับ เด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับ ที่มาเรียนรวมกับเด็กปกติ อันนี้ก็คือเด็กพิการเรียนรวมนะครับ ทีนี้เด็กพิการเรียนรวมที่มีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล นั่นหมายความว่า เขตพื้นที่มีเด็กพิการจำนวนกี่คนในแต่ละประเภทประเภทนะครับ มีการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือไม่อย่างไรในแต่ละคนในแต่ละประเภทนะครับ เราก็จะดูตรงนี้ว่าเด็กทุกคนสมมติว่ามีนักเรียนที่พิการอยู่หนึ่งร้อยคนนะครับ ในหนึ่งร้อยคนนี้ก็จำแนกออกไปว่า ในหนึ่งร้อยคนเนี่ยประเภทที่ พิการทางด้าน อารมณ์กี่คน ด้านการพูดกี่คน ด้านร่างกายกี่คน ท่านก็ว่าไปนะครับ จะต้องนำเด็กทั้งร้อยคนนี้มาจัดทำแผนนะครับ ทีนี้ คำสำคัญต่อมาคือว่าเด็กพิการที่ได้รับการจัดทำแผนแล้วก็ผ่านเกณฑ์การพิจารณานะครับ การจัดการศึกษาเนี่ยกี่คน นั่นหมายความว่า เมื่อเด็กร้อยคนได้ทำแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็ก ตามแผนแล้วเด็กผ่านเกณฑ์กี่คนนะครับ นั่นคือ ความหมายของคำว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้ ในการพิจารณาว่าผ่านเกณฑ์หรืออย่างไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยแต่ละโรงเรียนแต่ละเขตพื้นที่ก็มีแนวทางการปฏิบัติหรือว่ามีเงื่อนไขมีข้อกำหนดอยู่ว่าในการที่จะผ่านเกณฑ์การพิจารณาในแต่ละประเภทแต่ละประเภทนั้นต้องดูอะไรบ้างนะครับซึ่งรายละเอียดหรือแนวทางตรงนี้เข้าใจว่าเขตพื้นที่เองหรือไม่โรงเรียนเองก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะพิจารณาหรือว่าวัดเด็กในแต่ละประเภทประเภทอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือคำสำคัญหรือความหมายของแต่ละคำสำคัญนะครับว่าเราจะเข้าใจได้ตรงกันแล้วก็เพื่อที่นำไปสู่ในการที่จะรายงานข้อมูลในแบบติดตามต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคำอธิบายระดับคุณภาพนะครับในส่วนของคำอธิบายระดับคุณภาพนะครับในการประเมินเราก็จะมีห้าระดับคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับ ระดับคุณภาพที่ห้านะครับซึ่งเป็นระดับคุณภาพที่สูงสุดที่ท่านจะได้รับนะครับก็คือว่า เด็กพิการเรียนรวมนะครับผ่านเกณฑ์การประเมินตามแผนนะครับรวมทุกประเภทร้อยละแปดสิบขึ้นไปนะครับนั่นหมายความว่าเด็กพิการทั้งสิบประเภทนะครับ รวมกันแล้วนะครับต้องมี ผลการประเมินว่าผ่านเกณฑ์ ร้อยละแปดสิบขึ้นไปถ้าสมมุติว่า ในเขตพื้นที่ของเรานะครับมีเด็กพิการอยู่หนึ่งร้อยคนทั้งร้อยคนได้รับการจัดทำแผน ไอ อี พี ครบทั้งร้อยคน เมื่อมาดูแล้วว่าในหนึ่งร้อยคนนี้นะครับ ผ่านเกณฑ์การประเมินในแต่ละประเภทแต่ละประเภทที่ตัวเองพิการนะครับ ได้สักกี่คนถ้ามากกว่าร้อยละแปดสิบนะครับ ก็จะได้ในระดับ ห้านะครับอันนี้เราดูภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับเราไม่ได้ดูเป็นรายด้านหรือว่าพิการในประเภทไหนประเภทไหนนะครับเราจะมาดูยอดรวมภาพรวมทั้งสิบประเภทนะครับในขณะเดียวกันถ้าใน ระดับหนึ่งนะครับภาพรวมในการประเมินที่เด็กผ่านเกณฑ์เนี่ยถ้าน้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับท่านก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือระดับคุณภาพหรือเกณฑ์การประเมินที่เราจะมาพิจารณากันนะครับว่าท่านควรที่จะได้ระดับไหนนะครับเราก็ใช้ร้อยละในภาพรวมทั้งสิบ ประเภทนี้นะครับมาดูนะครับเพื่อที่จะไปพิจารณาการระดับคุณภาพนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการกรอกข้อมูลนะครับ การกรอกข้อมูลของเด็กพิการนะครับเด็กพิการทั้งเก้าประเภทนี้นะครับ เด็กพิการในเก้าประเภทนี้นะครับมันก็จะมีว่า ในเขตพื้นที่ของเรานะครับมี เด็กพิการทั้งหมดกี่คนนะครับในแต่ละประเภทแต่ละประเภทท่านก็กรอกมาว่าเด็กพิการในด้านของการบกพร่องทางการเห็นมีกี่คนถ้าสมมติว่ามีอยู่สิบสองคนในสิบสองคนนี้มีการจัดทำแผนสิบคนนะครับในสิบคนนี้เมื่อจัดทำแผนไปแล้วนะครับมีการจัดการเรียนรู้ตามแผนแล้วเนี่ยปรากฏว่าผ่านเกณฑ์การประเมินเจ็ดคนก็คิดเป็นร้อยละออกมานะครับเป็นลักษณะนี้ไปทุกๆประเภทนะครับพอมาดูทั้งหมดแล้วจากเก้าประเภทเรามีกี่คนถ้าสมมุติว่าในเขตพื้นที่ของเราสมมติว่ามีอยู่หนึ่งร้อยห้าคนนะครับในหนึ่งร้อยห้าคนนี้จัดทำแผน ไอ พี เก้าสิบคนนะครับในเก้าสิบคนนี้ปรากฏว่าผ่านเกณฑ์การพิจารณาหรือการประเมินแล้วเก้า เจ็ดสิบคนนะครับแล้วก็คิดเป็นร้อยละออกมาก็คือเจ็ดสิบหารด้วยเก้าสิบนะครับได้ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับตัวนี้แหละครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นี้จะเป็น ร้อยละที่จะนำไปสู่การพิจารณาระดับคุณภาพนะครับตามเกณฑ์ที่เราได้กำหนดไว้นะครับว่า เขตพื้นที่ของเราจะได้ระดับคุณภาพเท่าไหร่ ห้า สี่ สาม สอง หรือว่าหนึ่งนะครับทีนี้ในการนับ ตรงนี้นะครับการที่จะกรอกข้อมูลในตารางตรงนี้นะครับ เราไม่นับซ้ำนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเด็กชายกอไก่นะครับเด็กชายกอไก่พิการทั้งการเห็นการได้ยินแล้วก็สติปัญญาเขาพิการสามอย่างเลยถ้าพิการสามอย่างแบบนี้เขาก็จะไปอยู่ในพิการประเภทที่เก้าคือบุคคลพิการซ้อนนะครับต้องเอาไปไว้ตรงนี้ถ้า พิการเห็นอย่างเดียวก็เอาไปไว้ที่เห็นแต่ถ้าเกิดพิการมากกว่าหนึ่งอย่างหรือมากกว่าหนึ่งด้านเนี่ยต้องเอาไปไว้ในพิการซ้ำซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นในตารางตรงนี้เราจะไม่นับซ้ำนะครับ ขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าคือไม่นับซ้ำนะครับทีนี้ในการเขียนหรือว่าการตอบข้อมูลวิธีการดำเนินงานในส่วนของตรงนี้นะครับเขตพื้นที่ท่านก็จะต้องรายงานว่า ท่านมีการส่งเสริมสนับสนุน ให้โรงเรียนในสังกัดหรือว่าให้ผู้เรียนได้รับการ ศึกษาอย่างไรบ้างในแต่ละประเภทประเภทนะครับท่านอาจจะแยก ประเภทไปก็ได้หรือท่านอาจจะพูดในภาพรวมของเด็กพิการเลยก็ได้ทั้งเก้าประเภทนั่นนะครับขึ้นอยู่กับว่าบริบทหรือว่าแนวทางวิธีการดำเนินของเขตทางท่านว่ามีแนวทางวิธีการดำเนินงานอย่างไรนะครับในการที่จะช่วยเหลือเด็กพิการได้มีการศึกษาอย่างเต็มตามศักยภาพของเขานะครับรวมถึงว่าแนวทางการพัฒนารูปแบบนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับในแต่ละโรงเรียนในแต่ละเขตพื้นที่มีรูปแบบวิธีการที่จะจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กพิการอย่างไรบ้างนะครับท่านอาจจะพิจารณาเป็นประเภทประเภทไปหรืออาจจะพิจารณารวมเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าจะต้องสื่อสารตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ ในการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับผู้เรียนนะครับในเด็กพิการนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายโครงการมีหลากหลายกิจกรรมเขตพื้นที่อาจจะเอามาวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็สะท้อนภาพรวมในการดำเนินการการกิจกรรมของโรงเรียนในสังกัดของท่านนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องระบุให้ครบทุกโครงการทุกกิจกรรมนะครับ รวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เขตพื้นที่รวมถึงโรงเรียนนะครับได้ดำเนินการนะครับว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้างในการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็น ครูบุคลากรที่เกี่ยวข้องความรู้ความสามารถความเข้าใจในการที่จะดูแลหรือช่วยเหลือส่งเสริมเด็กนะครับรวมถึงสื่อต่างๆที่จะใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กพิการนะครับที่จะมาเรียนรวมกับเด็กปกตินั้นนะครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรท่านก็สะท้อนมาตรงนี้ได้นะครับรวมถึงแนวนาแนวทางการดำเนินงานนะครับที่เกี่ยวข้องว่า เขตพื้นที่มีข้อเสนอแนะอะไรดีๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่เกี่ยวข้องนะครับก็ตามที่ระบุไว้ในแบบติดตามนะครับท่านก็เอาแนบมาตามตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านจะกรอกลงในแบบติดตามนะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ เด็กด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นย่อยที่สองในตัวประเด็นนี้นะครับคือว่าเด็กด้อยโอกาสทีนี้เด็กด้อยโอกาสนะครับเรามาดูซิว่าเด็กด้อยโอกาสสิบประเภทนะครับผมเข้าใจว่าทั้งสิบประเภทนี้เขตพื้นที่และก็โรงเรียนเองทราบดีอยู่แล้วว่าเด็กด้อยโอกาสสิบประเภทนี้มีอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นนะครับเด็กเร่ร่อนเด็กถูกบังคับให้ใช้แรงงานอะไรประมาณนี้นะครับเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายเด็กในชนกลุ่มน้อย อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทั้งสิบประเภทนี้นะครับเขตพื้นที่มีการดำเนินการช่วยเหลือสนับสนุนอย่างไรบ้างนะครับ เด็กด้อยโอกาสนะครับสิบประเภทนะครับได้รับการ ดูแลช่วยเหลือนะครับจาก สถานศึกษาหรือเขตพื้นที่นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยสี่นะครับในเรื่องของเงินทุนเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเป็นต้นรวมถึงสื่อการเรียนการสอนต่างๆที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเด็กทั้งสิบประเภทนี้นะครับว่าแต่ละประเภทแต่ละประเภทเขามีข้อจำกัดหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงในการที่จะไปเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนนะครับทางเขตพื้นที่รวมถึงสถานศึกษามีการช่วยเหลือสนับสนุนเขาอย่างไรนะครับ ซึ่งหลายเขตพื้นที่นะครับในรอบครั้งที่ผ่านมานะครับลักษณะของการดูแลช่วยเหลือท่านท่านก็ระบุว่าใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับอ่าเป็นการตอบที่ค่อนข้างที่จะสั้นๆแต่ว่าขอ กรุณานะครับท่านได้อธิบายในระบบดูแลช่วยเหลือของ โรงเรียนของเขตพื้นที่ท่านด้วยว่าท่านมีแนวทางหรือวิธีการอะไรที่ เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนว่ามีการช่วยเหลืออย่างไงนะครับการตอบสั้นๆบางทีมันก็กระชับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าในบริบทที่แตกต่างกันนั้นมีการดูแลช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ประเด็นนี้นะครับตัวประเด็นย่อยตัวนี้เรามีการ ประเมินผลเช่นเดียวกันลักษณะของการประเมินผลก็ยังมีห้าระดับนะครับมามีห้าระดับคุณภาพอยู่เหมือนกันนะครับในแต่ละระดับเราก็จะมีคำอธิบายระดับคุณภาพนะครับโดยในระดับที่ห้านะครับ เราก็จะดูว่า เขตพื้นที่นะครับมีเด็กด้อยโอกาสนี้ทั้งหมดกี่คนนะครับ ในจำนวนนี้ได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพเนี่ย กี่คนคิดเป็นร้อยละออกมานะครับถ้าได้ร้อยละแปดสิบขึ้นไปนะครับก็จะได้ระดับคุณภาพห้านะครับแต่ถ้าในระดับที่หนึ่งท่านได้น้อยกว่าร้อยละห้าสิบในทุกประเภทนะครับ น้อยกว่าร้อยละห้าสิบท่านก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับซึ่ง ระดับคุณภาพรวมถึงคำอธิบายระดับคุณภาพนี้ผมคิดว่าก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ไม่ยุ่งยากมากนะครับ อันดับต่อมาเรามาดูวิธีการกรอกข้อมูลในตารางนะครับว่า เด็กด้อยโอกาสทั้งสิบประเภทนะครับ เราจะกรอกข้อมูลยังไงนะครับในแต่ละประเภทแต่ละประเภทแล้วก็แยกออกไปว่าในประเภท ที่หนึ่งเด็กที่ถูกบังคับให้ใช้แรงงานขายแรงงานมีกี่คนนะครับทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ยกี่คนแล้วก็คิดเป็นร้อยละออกมานะครับทั้งสิบประเภทท่านก็แจงแจกแจงลงไปรวมแล้วนะครับถ้าสมมติว่าในตารางนี้ผม ลองแจงออกมาแล้วก็สรุปรวมสุดท้ายมีเด็กด้อยโอกาสทั้งหมดสองร้อยคนจากสิบประเภทในสองร้อยคนนี้ได้รับดูได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็คิดเป็นร้อยละออกมานะครับได้เท่าไหร่นะครับก็คือได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาร้อยละเจ็ดสิบห้าตรงนี้นะครับไปเทียบกับเกณฑ์นะครับว่าท่านจะได้ระดับคุณภาพที่เท่าไหร่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับลักษณะของการกรอกข้อมูลในตารางก็เช่นเดียวกันคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากในการที่จะทำความเข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าในตารางนี้ท่านสามารถนับซ้ำได้นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไงอย่างเช่น ถ้าเด็กชายกอไก่นะครับเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้อยโอกาสหลายด้านนะครับถ้าเด็กชายกอไก่ด้อยโอกาสอย่างเช่นเป็นเด็กเร่ร่อนด้วยท่านก็เอาไปนับในช่องเร่ร่อนด้วยถ้าเป็นเด็กที่ถูกทำร้ายทารุณทางร่างกายท่านก็เอาไปนับซ้ำในอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าเด็กชายกอไก่สามารถนับได้ทั้งสองครั้งนะครับถ้าเขาอยู่ในประเภทไหนท่านก็เอาไปแจ้งนับในช่องนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อท่านรวมทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วในสองร้อยที่นับเนี่ย ถ้านับตัวคนจริงๆอาจจะไม่ถึงสองร้อยแต่นับประเภทแจงนับออกมาแล้วมันคือสองร้อยก็คือเอาตรงนี้ไปคิดเป็นร้อยละเพื่อที่จะไปเทียบกับระดับคุณภาพนะครับแล้วก็นักเรียนที่จะเอามากรอกในตรงนี้คือนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการกรอกข้อมูลในช่องของวิธีการดำเนินงานครับว่าในการกรอกข้อมูลในวิธีการดำเนินงานนั้นเรากรอกอย่างไงก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเช่นเดียวกันนะครับหลายเขตพื้นที่ก็มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องว่าจะมีโครงการมีกิจกรรมมีการจัดทำแผนการจัดทำข้อมูลว่าในเขตพื้นที่ของเรานะครับมีนักเรียนที่ด้อยโอกาสกี่คนนะครับทั้งหมดนี้ในแต่ละประเภทแต่ละประเภทมีกี่คนแล้วก็มีแนวทางวิธีการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืออย่างไงนะครับท่านก็เขียนตรงนี้มานะครับว่ามีกระบวนการวิธีการช่วยเหลือนะครับอย่างไรบ้างรวมถึงแนวทางรูปแบบวิธีการที่จะช่วยเหลือในแต่ละประเภทแต่ละประเภทหรือในภาพรวมนะครับเขตพื้นที่ดำเนินการอย่างไงนะครับท่านสามารถที่จะเขียนตรงนี้ออกมาให้ชัดเจนเพื่อที่ผู้ที่กลั่นกรองนะครับ <coughs> แล้วก็ประเมินผลเนี่ยจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดต่างๆในการดำเนินงานในการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะครับว่า ท่านมีเครือข่ายมีวิธีการมีข้อจำกัดการให้ความร่วมมือดีไหมงบประมาณเพียงพอหรือเปล่าหรือไม่ก็ ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างนะครับให้การสนับสนุนส่งเสริมยังไงบ้างนะครับหรือท่านมีข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาหรือข้อที่จะเพิ่มเติมยังไงท่านก็เขียนมาในตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในประเด็นย่อยที่สามนะครับเป็นเรื่องของเด็กที่มีความสามารถพิเศษนะครับ ซึ่งตรงนี้เด็กที่มีความสามารถพิเศษนะครับก็เป็นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขตพื้นที่รวมถึงโรงเรียนนะครับที่จะต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้การดูแลช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเขาให้ได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพนะครับซึ่งเด็กในกลุ่มนี้นะครับเรามาดูซิว่าเด็กที่มีความสามารถพิเศษนะครับครอบคลุมถึง ผู้เรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก นะครับที่มีลักษณะโดดเด่นหรือว่าแสดงออกอย่างโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่งหรือหลายๆด้านนะครับ ซึ่ง เด็กที่มีความสามารถพิเศษนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกันสิบด้านนะครับนายคนหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งอาจจะมีความสามารถพิเศษ ในตัวของเขาเองจะมีมากกว่าหนึ่งด้านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าเด็กที่มีความสามารถพิเศษนี้นะครับอาจจะ มีตั้งแต่ป หนึ่งเลยก็ได้ป หนึ่งอาจจะพิเศษด้านนี้นะครับพอโตโตขึ้นไปหน่อยอาจจะมีความพิเศษอีกด้านหนึ่งอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับมีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ เด็กที่มีความสามารถพิเศษได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนั้นก็หมายถึงว่า เด็กที่ท่านได้พิจารณาหรือคัดกรองแล้วว่ามีความสามารถพิเศษในแต่ละด้านนี้ท่านได้ส่งเสริมสนับสนุนเขาอย่างไงนะครับการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ย อาจจะมีลักษณะได้หลายมุมมองได้หลายมิติอาจจะส่งเสริมให้เขาได้รับการเรียนรู้นะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมได้เข้าร่วมการแข่งขันหรือจัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้กับเด็กเหล่านั้นนะครับถ้าเขามีความสามารถด้านดนตรีก็อาจจะให้สนับสนุนให้เขาเข้าร่วมกิจกรรมด้านดนตรีไปแข่งขันในด้านดนตรีหรือไม่ก็มีอุปกรณ์ด้านดนตรีนะครับมีความสามารถพิเศษด้านกีฬาก็อาจจะเสริมให้ได้ออกกำลังกายได้เล่นกีฬานะหรือไม่ก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ให้กับเด็กกลุ่มนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนะครับหรืออาจจะมากไปกว่านั้นก็คืออาจจะมีวิทยากรให้ความรู้ให้ในการพัฒนาทักษะให้เด็กกลุ่มนี้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนั่นนะครับนั่นก็คือเป็นลักษณะ อีกแบบหนึ่งในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้น เด็กที่มีความสามารถพิเศษเหล่านี้นะครับการที่จะได้รับการสนับสนุนนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องสนับสนุนให้เขาได้เข้าร่วมแข่งขันเท่านั้นเพียงแต่เราได้เสนอได้เอื้อได้อำนวยความสะดวกให้เด็กกลุ่มนี้นั่นก็ถือว่าเราได้ส่งเสริมสนับสนุน เขาได้เต็มตามศักยภาพที่เขาควรที่จะได้รับเต็มตามศักยภาพของเราที่จะสนับสนุนนะครับตามข้อจำกัดตามสภาพบริบทหรือทรัพยากรที่เราจะมีให้เขาได้นะครับทีนี้เรามาดูว่าการประเมินของเราก็ยังคงมีห้าระดับเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเกณฑ์ในการพิจารณาของเราเนี่ย บอกว่าเด็กที่มีความสามารถได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน รวมทุกด้านร้อยละแปดสิบขึ้นไปนั่นก็หมายความว่า เด็กที่มีความสามารถพิเศษในเขตพื้นที่ของเราทั้งสิบด้านมีกี่คนนะครับแต่ละด้านมีกี่คนมีกี่คน พอเอาทั้งสิบด้านมารวมกันแล้ว มีกี่คนแล้วก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนกี่คนนะครับคิดเป็นร้อยละออกมาได้เท่าไหร่ก็เอาตัวนั้นนะครับไปเทียบกับเกณฑ์ว่าเราจะได้ระดับคุณภาพที่เท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดูสิว่า ถ้าเราจะกรอกข้อมูลนะครับเราจะกรอกยังไงในแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับแต่ละด้านแต่ละด้านเราก็แจงลงไปว่าด้านที่หนึ่งด้านผู้นำมีทั้งหมดกี่คนด้านที่สองด้านนักคิดมีกี่คนไล่ไปเรื่อยๆจนถึงด้านที่สิบด้านสุดท้ายคือด้านศิลปินมีกี่คนนะครับ แล้วก็ รวมกัน ว่าทั้งหมดกี่คนนะครับในตารางนี้ผมยกตัวอย่างมาว่า เมื่อรวมด้านที่หนึ่งถึงด้านที่สิบแล้วมีทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบคนในสี่ร้อยสามสิบคนนี้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน สามร้อยคนคิดเป็นร้อยละออกมาได้ หกสิบเก้าจุดเจ็ดหก ตรงนี้แหละครับ หกสิบเก้าจุดเจ็ดหก นี้เราจะนำไปสู่การพิจารณาระดับคุณภาพว่าเราจะได้ระดับคุณภาพ ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้การกรอกข้อมูลของนักเรียนที่จะกรอกในตารางนี้นะครับข้อมูลนักเรียนนั้นนักเรียนคนหนึ่งสามารถนับซ้ำได้นั่นหมายความว่านักเรียนคนหนึ่งอาจจะมีความสามารถพิเศษมากกว่าหนึ่งด้านก็นับ หลายครั้งได้ว่าง่ายๆนะครับแล้วก็นักเรียนที่จะมากรอกในตารางนี้ก็คือเป็นนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นการกรอกข้อมูลในตารางนี้นะครับ ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเพราะว่าปีที่แล้วนะครับหลายเขตพื้นที่ก็มีการกรอกข้อมูลเข้ามาแล้วด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบคนเดิมหรือเป็นผู้รับผิดชอบคนใหม่ก็คงไม่ยุ่งยากในการที่จะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการดำเนินงานนะครับว่าเขตพื้นที่มีวิธีการดำเนินงานยังไงนะครับก็เริ่มตั้งแต่การจัดทำข้อมูลการจัดทำแผนการส่งเสริมสนับสนุนเด็กนะครับที่มีความสามารถพิเศษในกลุ่มพวกนี้เนี่ยทั้งสิบประเภทเนี่ยท่านมีแผนงานโครงการกิจกรรมหรือมี การ จัดการเรียนการสอนหรือส่งเสริมสนับสนุนเขาอย่างไรให้เขาได้มีการเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพหรือเต็มตามความต้องการของเขานะครับแล้วก็สอดคล้องกับศักยภาพที่เราจะให้เขาได้นะครับท่านก็สื่อสารหรือไม่ก็สะท้อนตรงนี้เขียนมาในแบบติดตามนะครับให้ทางผู้กลั่นกรองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนี้เขาได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับรวมถึงว่าปัญหาอุปสรรคที่ท่านดำเนินงานมาในตลอดระยะเวลานะครับมีปัญหาอุปสรรคมีข้อจำกัดอะไรนะครับท่านก็สามารถที่จะเขียนลงในแบบติดตามของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนเอกสารหลักฐานอ้างอิงนะครับก็ดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้นะครับท่านก็แนบเข้ามานะครับทั้งหมดนี้คือประเด็นการพิจารณาเกี่ยวกับเด็ก ที่มีความต้องการพิเศษนะครับก็คือเด็กที่ พิการเด็กด้อยโอกาสเด็กที่ มีความสามารถพิเศษนะครับทั้งส่วนสามส่วนนี้นะครับในมีสามประเด็นย่อยในแต่ละประเด็นย่อยก็จะมีการติดตามแล้วก็ประเมินผลนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเราก็มีการประเมินผลตรงนี้เช่นเดียวกันแล้วก็หลายเขตพื้นที่นะครับก็มีรูปแบบวิธีการที่จะ ประเมินผลนะครับ เด็กในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแตกต่างกันแล้วก็มี วิธีการกลั่นกรองว่าเด็กประเภทไหนมีความพิการอะไรยังไงนะครับมีเด็กมีความมีความสามารถพิเศษยังไงแต่ละโรงเรียนแต่ละเขตพื้นที่ก็มี เครื่องมือวัดเครื่องมือกลั่นกรองที่แตกต่างกันนะครับซึ่งการกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็ให้อิสระในการที่จะคัดกรองหรือการที่จะ เลือกว่าเด็กคนไหนเป็นยังไงนะครับแต่ละพื้นที่ก็มีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับในตัวของประเด็นย่อยทั้งสามประเด็นนี้นะครับก็หวังว่าท่านคงได้เข้าใจแนวทางแล้วก็วิธีการที่จะเขียนอ ตอบตามแบบติดตามของเราได้นะครับหากท่านมีความสงสัยท่านสามารถที่จะ สอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่ท่านยังมีข้อสงสัยอยู่เราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความเข้าใจกับท่านมากกว่าที่ท่าน ได้ทำความเข้าใจในแบบติดตามแล้วด้วยเช่นกันนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็ขอจบการชี้แจงทำความเข้าใจกับประเด็นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ